หนีหมามาเที่ยว แจง วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปย่านฮิปสเตอร์ซินเทียนตี้ เราจะไปช้อปปิ้งไปจิบกาแฟสวยๆ ตามฐานะและสไตล์
กูเห็นมึงพูดกาแฟสองวันแล้วไม่เห็นมันพาไปกินนาทีเลยฮิปสเตอร์ของมันอ่ะ
วันนี้ทุกคนต้องได้กินกาแฟค่ะ เพราะว่าพลังงานหมดแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นรถไฟฟ้าของที่นี่นะ
เปิดประตูแล้วก็เดินเข้าเลยไม่ต้องรอคนออก
กี่ป้ายวันนี้ไปกี่ป้ายแก
สามค่ะ
ถ้ายืนนิ่งๆก็จะโดนดันๆเข้าไป
สามสถานี ไปแล้วมา
มาแล้วครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ วิธีการดันๆ โอ้วันนี้มันโล่งนี่ สบาย
ว่าง
โอ้ยคนโล่งไม่ดันหรอก
พอวะลุงอะ เก็บ รองเท้าไว้
โอ้เย็น ตำรวจที่นี่ก็พูดภาษาอังกฤษแบบ ก็คงคล้ายๆบ้านเราแหละ เขาไม่ค่อยอยากจะพูดกับเราเท่าไหร่ ถามทางทีก็งงๆ เพราะไฟเขียวที่นี่ดีอย่างนะคะ เขาจะแบบจอดให้เราเดิน ไม่เหมือนบ้านเรา ไฟเขียวแม่งบีบแตรวันนี้อากาศสี่องศานะคะ หนาว
น่าถ่ายหนัง
โอ้ร้านเบียร์ <laughs> ขี้เหล้าต้องคู่กับนี้
แถวท่าช้างแถวอะไรเงี้ยนะ
ไม่มันเหมือนแบบหน้าเดินเนาะแต่มันเป็นบ้านคนไง
เอาว่าไอ้จอมยุทธเนี่ยจอมยุทธแน่นอนจอมยุทธแน่นอน
ตรงนี้เหมือนหลานหลวง
นี่
เอออ้ายไม่มองเลยลูกแม่
<laughs> เป็นลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มันเล่นกัน
เราไม่เห็นเราไม่เห็นหมาหมาจรที่นี่เลยนะ
เออเขาจับกินหัวตัวจับ
ไม่ใช่
จับฆ่าไงคอมมิวนิสต์ไง
แต่ถ้าแบบตัวไหนมีเจ้าของเขาก็พามาเดินเล่นแบบ ดูดีอ่ะ แต่เราไม่เห็นหมาแบบไม่มีเจ้าของ
มึงเลดี้เอ็มเขาบอกว่าเค้กอร่อย
ที่นี่ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ซินเทียนตี้เราได้มาถึงแล้ว
อารมณ์เหมือนสวนลุมไนท์เมื่อก่อน
สร้างใหม่เลยว่าหรือว่าสร้างใหม่
นี่เราหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินย่อยกัน ระวังน้ำลาย
โอเคเราผ่านผ่านผ่าน
ที่นี่ที่ไหน
เทียนสื่อฟาง <laughs> คิดว่าน่าจะใช่
มัวหรือเปล่าไม่รู้
ใช่สิ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าไปในตรอกนั้นกัน น้ำเย็น อารมณ์เหมือนจตุจักร
มะพร้าวทำของเทศ
ห้าร้อยบาท
เออต้องเอา
เอาไหม
เก็บไปวะเก็บแน่ๆ คืออะไรวะ
ลุงเหมือนได้กลิ่น
ฮะ
เต้าหู้เหม็น
ไหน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 
เหมือนได้กลิ่น
ดมไปดมไปเดี๋ยว
นี่ไง กินได้หรือเปล่า
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
Sticky tofu
มาเดินไปก่อน
อืม
来来，分豆腐了啊！
<laughs>
哎，美味，现在这这是干啥？哎，现在马上下大楼。
Missing someone.
哎，给他拿一碗豆腐汤。
你觉得他可红了？
啊，
<laughs>
เหมือนเต้าหวยเลย
เออต้อง
我的话，我拿我拿了，我拿了，
Missing someone. With all your missing someone. With, with, with how much you miss her, and you, and you.
จริงเหรอ อะเด
Did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone.
ค่ะ มีการ์ดยัง เฮ้ย น่าถ่ายรูปมาก
Missing someone. With, with, with missing someone.